สวัสดีค่ะครูการนะคะเป็นนักกิจกรรมบำบัดประจำศูนย์กระตุ้นพัฒนาการเด็ก
สวัสดีครับ
Mind Brain and Body นะคะครูต้นนะคะเป็นนักกิจกรรมบำบัดนะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Ayres Sensory Integration ด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะกลับมาพบกับการนำเสนอเคสอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเป็นเคสที่ค่อนข้างน่าสนใจมากค่ะ ซึ่งเคสนี้นะคะผู้ปกครองนะคะกังวลในเรื่องของสมาธิสั้นค่ะแล้วก็มีปัญหาการพูดสื่อสารเป็นเคสที่พบได้บ่อยนะคะในช่วงนี้แล้วก็มักจะพบมากในวัยเด็กอนุบาลนะคะเรามาดูกันนะคะว่าจากข้อมูลที่ได้จากการประเมินนะคะแล้วก็จากการสังเกตทางคลินิกนะคะวันที่น้องมาประเมินนักกิจกรรมบำบัดจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับเคสนี้นะคะ ค่ะสำหรับ referral concern ของน้องพีนะคะอายุ 3 ปี 1 เดือนอยู่ในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งค่ะน้องนะคะเข้ามาประเมินที่ Mind Brain and Body นะคะเนื่องจากคุณครูและผู้ปกครองนะคะกังวลในเรื่องสมาธิสั้นค่ะแล้วก็พูดช้าค่ะค่ะสำหรับ History ของน้องนะคะน้องมีประวัติการดูสื่ออิเล็กทรอนิกส์บ่อยค่ะวันละประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะและที่บ้านนะคะมักจะเปิดทีวีไว้ตลอดเวลาค่ะแล้วก็คุณปู่คุณย่าเป็นผู้เลี้ยงดูหลักนะคะ ค่ะสำหรับ Behavior Presentation นะคะน้องพีนะคะเข้ามาประเมิน กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็สนใจสำรวจของเล่นอยู่ในห้องค่ะ มีพฤติกรรมวุ่นอยู่ไม่นิ่งมองหน้าสบตาน้อยค่ะไม่พูดสื่อสารแต่สามารถพูดครับครับตอนอยากได้บล็อกของเล่นค่ะข้อต่อร่างกายขาดความมั่นคงค่ะเดินปลายเท้าบิดเข้าข้างในฝ่าเท้าแบนค่ะ น้องยังไม่ให้ความร่วมมือในการทดสอบทำตามคำสั่งขั้นตอนได้ไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็มี เหความสนใจค่อนข้างง่ายค่ะ ค่ะผู้ปกครองรายงานว่าตอนน้อง2 ขวบกว่านะคะน้องเริ่มพูดได้เป็นคำแต่มีปัญหาทางด้านอารมณ์ค่ะเมื่อไม่ได้ดั่งใจนะคะจะโวยวายร้องไห้ดิ้นลงไปกับพื้นค่ะอยู่ที่บ้านนะคะจะชอบวิ่งและล้มบ่อยค่ะน้องจะสื่อสารแต่ตอนที่ต้องการสิ่งของที่ตนอยากได้นะคะเช่นเอากินนมฉี่ค่ะสำหรับ Assessment Data นะคะแบบประเมินที่ 1 ค่ะ Short Sensory Profile ค่ะ 2 ค่ะ Evaluation of Sensory Processing ค่ะ 3 ค่ะแบบประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย Denver 2 ค่ะ 4 ค่ะการสังเกตทางคลินิกค่ะ ค่ะสำหรับแบบประเมินที่ 1 นะคะ Short Sensory Profile ค่ะก็จะพบปัญหาในด้านของ Taste Smell Sensitivity นะคะ Under Responsive Seek Sensation ค่ะแล้วก็ Auditory Filtering ค่ะค่ะสำหรับแบบประเมินที่ 2 นะคะ Evaluation of Sensory Processing ค่ะก็จะพบปัญหาในด้านของ Vision ค่ะ Touch Body Awareness แล้วก็ Balance and Motion ค่ะสำหรับแบบประเมินที่ 3 นะคะ แบบประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย Denver 2 นะคะ ก็จะแปลผลโดยรวมว่าไม่สามารถประเมินได้นะคะ เนื่องจากมีหัวข้อที่น้องไม่ให้ความร่วมมือค่ะ แต่ในหลายด้านนะคะ พบว่ามีหัวข้อที่มีพัฒนาการล่าช้าในด้านของภาษาและด้านสังคมและการช่วยเหลือตนเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์เคสของครูต้นนะคะ มาดูกันนะคะว่าเคสนี้นะคะครูต้นจะวิเคราะห์เคสยังไงบ้างค่ะ
ครับ ก็สำหรับสิ่งที่ผู้ปกครองเป็น concern นะครับ ก็คือน้องพีเนี่ยมีปัญหาสมาธิหรือว่าสมาธิสั้นนะครับ ก็จากแบบ ประเมินตามกรอบอ้างอิง Ayres Sensory Integration ของเราเนี่ยครับ ก็จะ พบข้อมูลหลาย ๆ ตัวนะครับที่เราทำให้เราเนี่ยตั้งสมมติฐานได้ว่าการที่น้องพีเนี่ยมีปัญหาสมาธินะครับ ก็เป็นผลมาจากการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพของระบบบูรณาการประสาทความรู้สึกหรือว่า Ayres Sensory Integration นะครับ โดยเฉพาะในระบบ รักษาสมดุลการทรงท่าหรือว่า vestibular processing นะครับ ซึ่ง ระบบการรับความรู้สึกนี้เนี่ยจะรับสัญญาณแล้วก็ส่งสัญญาณผ่านก้านสมองหรือว่า brain stem นะครับ แล้วก็ไปยังสมองน้อยหรือว่า cerebellum แล้วก็ไปยัง spinal cord หรือว่าไขสันหลังนะครับ ซึ่งถ้าระบบนี้เนี่ยทำงานได้ไม่ค่อยดีเนี่ยก็จะทำให้น้องเนี่ยมีพฤติกรรมวุ่นแล้วก็อาจจะขาดการควบคุมตนเองนะครับ ครับสำหรับparticipation concern ข้อที่ 2 ที่ผู้ปกครองกรอกข้อมูลว่าน้องเนี่ยมีปัญหาพูดช้าพูดได้ไม่กี่คำนะครับ ก็เป็นผลมาจาก คำถามข้อแรกเหมือนกันนะครับ ก็คือปัญหาในการบูรณาการประสาทความรู้สึกนะครับที่ทำงานขาดประสิทธิภาพนะครับ ส่งผลให้น้องเนี่ยมีความยากลำบากในการควบคุมระดับความตื่นตัวที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีปัญหาในการ modulation หรือว่าการปรับลดปรับเพิ่มข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการตอบสนองได้ไม่ดีนะครับ ก็จึงทำให้น้องเนี่ย มีความวุ่นจนไม่สามารถที่จะสงบจดจ่อเรียนรู้การสื่อสารได้ดีเท่าที่ควรนะครับ
ค่ะ ช่วงต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงถามตอบนะคะคำถามค่ะก็คือในกรณีเคสตัวอย่างนี้นะคะครูต้นมีแนวทางการบำบัดรักษายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับกรณีที่ผู้ปกครองเป็นกังวลในเด็กช่วงอนุบาลนะครับก็คือ ในเรื่องของการพูดแล้วก็เรื่องของสมาธินะครับถ้าหากไปพบแพทย์เนี่ยแพทย์ก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของ น้องอาจจะเป็นออทิสติกหรือเปล่าเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าน้องอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมาธิสั้น ADHD หรือเปล่าเพราะว่ามีปัญหาวุ่นนะครับ แต่เมื่อมาพบนักกิจกรรมบำบัดนะครับ แล้วก็มีการทดสอบประเมินตามกรอบอ้างอิงทางด้านของ Ayres Sensory Integration นะครับ ก็ จะพบว่าการทำงานของระบบประสาทระดับ sensory เนี่ยมีปัญหาที่ไปกระทบทำให้เด็กเนี่ยมีปัญหาสมาธิ แล้วก็มีปัญหาการสื่อสารนะครับ ซึ่งเมื่อ เราใช้แบบประเมินต่างๆเนี่ยในการทดสอบแล้วก็เจอ evidence based นะครับที่เราตั้งสมมติฐานได้ว่าทำไมน้องถึงมีปัญหาสมาธิแล้วมันไปกระทบการพูดการสื่อสารยังไงนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะวางโปรแกรมการรักษาได้อย่างตรงจุดนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นสำหรับการวิเคราะห์เคสนะคะ หากผู้ปกครองท่านใดนะคะ พบว่าบุตรหลานของท่านนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสมาธิหรือปัญหาการสื่อสารนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ไปพบกับนักกิจกรรมบำบัดที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Ayres Sensory Integration ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เสร็จเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ